หลวงปู่ วางตรงช่วงนี้แบบนี้ ได้ไหม ได้ เนี่ยวางตักหลวงปู่ก็ได้ ตรงนั้นก็ได้ ปู่ลูกต่อยอดบุญนะ อันเนี้ย ปู่ลูกต่อยอดบุญนะ ลูกไปกราบที่โลงปู่อีก ถูก แหละแล้วก็เคาะโลงหลวงปู่3 ครั้งนั่นแหละเห็นที่เขาแย้มแย้มไว้ป่ะ นั่นแหละหนูกราบก่อนลูก นั่นแหละ กราบแล้วหนูก็เคาะข้างๆอ่ะ บอกว่าปู่ลูกไปค่ายแล้วนะ ให้ลูกปลอดภัยให้ลูกจะได้กลับมากราบปู่